สำหรับท่านใดที่อยากจะขายผ้าไหมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจมนตรามหารานีของเรานะคะ เพจของเราเนี่ยรับซื้อผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมเก่าผ้าไหมโบราณนะคะ ต่างๆ ท่านก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะ ทางเรารับซื้อหมดเลยค่ะ เป็นพวกผ้าเก่า แล้วถ้าท่านดูไม่เป็นนะคะ บางท่านเนี่ยมีปัญหาคือดูผ้าไหมไม่เป็นนะคะ ไม่รู้ว่า เอ่อไหมแท้ดูยังไงอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำให้ทักหาเราได้เลย ติดต่อแล้วก็ทักสอบถามหาเราได้เลย เพราะว่าเราเนี่ยมีบริการดูผ้าไหมให้ฟรีนะคะ เราดูผ้าให้ ก็คือเราจะเช็คเนื้อเช็คคุณภาพผ้าให้แล้วตีราคาให้เลยนะคะ ว่าผืนนี้เรารับซื้อได้เท่าไหร่นะคะ แต่ละผืนเรารับซื้อได้เท่าไหร่นะคะ ไหมเนี่ยค่ะ งานเป็นพวกไหมสวยๆ ท่านก็สามารถทักสอบถามเราได้เลย เนี่ยผืนนี้เป็นไหมแท้นะคะ ผืนนี้เป็นไหมแท้แล้วก็สอดด้วยดิ้นโบราณนะคะ งามมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ไหมแท้ได้มายังแบบโอ้โห รู้สึกว่าผืนนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นผ้าโบราณ เป็นลายโบราณ ที่จริงแล้วเป็นสารีนะคะ ผืนนี้เป็นสารีของคนอินเดีย ซึ่งต้องเป็นของคนที่เป็นผู้รักมากดี หรือว่าเป็นของผู้มีฐานะนะคะ เป็นชั้นเจ้านาย เพราะว่ามันเป็นไหมทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นแล่งเงินนะคะ เป็นดิ้นเงินหมดเลย เป็นของแท้ ต้องเป็นของคนที่มีสตางค์นะคะ เป็นของคนมีสตางค์ นี่ก็แพรวากาฬสินธุ์นะคะ ราคาก็ทุกท่านรู้อยู่นะคะ ถึง เอ่อ ราคาของผ้าแพรวากาฬสินธุ์นั้นมีราคาอยู่แล้ว ท่านใดอยากจะขายก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลย นี่คือผ้าที่เรารับซื้อนะคะ นะคะ ผ้าที่เรารับซื้อเป็นไหมแท้นะคะ เป็นผ้าไหมแท้ต่างๆนะคะ นี่ก็เป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าไหม นี่เป็นผ้า เอ่อ ผ้าปีดาน นะคะ ต่างๆนะคะ เรารับซื้อหมดเลย ผ้าไหม ผ้าปีดาน ผ้าแคชเมียร์นะคะ ผ้าอินเดีย ผ้าฝ้ายนะคะ มีหมดเลยนะคะ เรารับซื้อหมด เนี่ย อยู่ในถุงนี้ก็เพิ่งรับซื้อมาในถุงในลัง อันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ นี่ก็เพิ่งได้มา แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำผ้ากันด้วย เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อผ้าไหม เป็นผ้าถุง เป็นกางเกง เป็นกระโปรง เรารับซื้อหมดเลย แล้วก็แน่นอนค่ะ เพจของเราเนี่ย ซื้อมาขายไปนะคะ ถ้าท่านอยากจะซื้อ ท่านก็มาชมที่เพจเราได้ ท่านใดที่อยากจะขายนะคะ ก็ติดต่อมาที่เพจของเรานะคะ ในเพจ Facebook ของเราชื่อตัวตรงเลยคือ มนตรามหารานีนะคะ พิมพ์ภาษาไทยตรงตัวเลยนะคะ ภาษาไทยมนตรามหารานี ก็คือของเราเนี่ยเน้นขายเป็นพวกผ้าไหม ผ้าฝ้าย ผ้าทอมือ หรือว่าเป็นผ้า เอ่อ ผ้าเก่าผ้าโบราณต่างๆนะคะ เรารับซื้อซื้อมาขายไปนะคะ ท่านใดที่มีแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้แล้วแหละนะคะ อาจจะเป็นของคุณยายนะคะ คุณป้า คุณน้า คุณ คุณแม่นะคะ เป็นผ้าเก่าที่เราดูไม่เป็น แล้วก็ คิดแน่ๆแหละว่า ฉันคงไม่ได้ใช้แล้วแหละ ชาติเนี้ยฉันคงไม่ได้ใส่ ฉันคงไม่ได้เอาไปทำอะไร มนแนะนำนะ ของทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ซื้อมาขายไปนะคะ สมบัติผลัดกันชมนะคะ สมบัติทุกชิ้นเนี่ยผลัดกันชมหมดเลยนะคะ มันหมุนเวียนแบบนี้แหละค่ะ ซื้อมาแล้วก็ขายไปอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือว่าของใครก็ตามนะคะ มนว่า เอ่อเอามาแปลสภาพเป็นเงินดีกว่านะคะ เอามาเล่นแร่แปรธาตุแปลเป็นเงินหรือยังไงก็ว่ากันไป มนรับซื้อถึงบ้าน ถ้ามีจำนวนเยอะนะคะ ถ้ามีจำนวนเยอะๆ มนรับซื้อถึงบ้านเลย แต่ถ้าจำนวนน้อยๆนะคะ ก็แนะนำให้ส่งไปรษณีย์มาขายให้เรานะคะ ปลอดภัยที่สุด ส่งไปรษณีย์นะคะ ส่งมาขายให้เราเลย ทางเราได้รับผ้าแล้วเนี่ย ตีราคาเช็คราคาให้เสร็จนะคะ เมื่อเช็คราคาให้ทำราคาให้ ทางเราโอนเงินให้ทันทีนะคะ มีหน้าร้านมีตัวตนจริงๆนะคะ สามารถตรวจสอบและเช็คเครดิตได้เลยนะคะ เรามีหน้าร้าน ร้านของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ก็ท่านใดที่อยากดูผ้าไหมอยากชมผ้าไหมก็เรียนเชิญนะคะ มาที่หน้าร้านเราได้ ผ้าสวยๆมีเยอะนะคะ เนี่ยไหมแท้ราคาไม่แพงค่ะ ราคาผืนหนึ่งเนี่ยไม่ถึงพันก็มี นะคะ ราคาผืนเป็นหมื่นเป็นแสนก็มีค่ะนะคะ มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนเรามีหมดนะคะ ท่านอยากจะดูผืนไหนท่านก็ติดต่อมาได้เลย แล้วเราเนี่ยรับซื้อในราคาที่ดีงามนะคะ มนบอกเลยว่ามนซื้อสินค้าเนี่ยเอ่อพอใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เราไม่กดราคาลูกค้านะคะ เราไม่กดราคาลูกค้า ลูกค้าพอใจนะคะ เราตกลงซื้อขายกัน นะคะ ได้ราคาที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายโอนเงินนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ นี่ก็ไหมทั้งนั้นเลยนะคะ รอทำไซส์ทำราคา เนี่ยไหมหมดเลยค่ะ อันนี้มาเป็นชุดนะคะ มีรู้สึกมีผ้าถุงด้วยนี่ไง ได้มาสามเซตเนี่ยผ้าถุง เนี่ยมีเสื้อมีผ้าถุงเนี่ย อันนี้สีเขียวก็คู่กับเสื้อสีเขียวเนี่ย มีเสื้อมีผ้าถุงแล้วเป็นผ้ารุ่นโบราณนะเนี่ย นะคะกระดุมเป็นกระดุมอย่างนี้เลยนะคะ เป็นกระดุมนพเก้า เป็นกระดุมนพเก้าเนี่ยค่ะ เป็นกระดุมนพเก้านะคะ สวยมากๆเลย เป็นไหมโบราณ นะคะ เรารับซื้อหมดเลย อยากจะเอ่อบอกประชาสัมพันธ์นะคะ ถ้าท่านที่ นะคะ ไม่รู้ว่าจะเก็บเอาไว้ทำไมอย่างไหมบางคนน่ะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว บางท่านที่มนเจอนะ ที่มนประสบพบเจอและเห็นเห็นคือ ก็คือเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ ไม่ได้ใช้อยู่แล้วส่งมาขายเถอะ นะคะ ส่งมาขายดีกว่า เพราะว่าถ้าท่านเก็บเอาไว้ไม่ได้ใช้เนี่ย ผ้าไหมเนี่ยเก็บเอาไว้นานๆเนี่ยมันกินกันเองนะคะ มันขาดมันเป็นรู แล้วมันก็ผุได้นะคะ มันก็ผุเป็นเหมือนกัน มันผุมันขาดเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าท่านส่งมาขายท่านก็ได้เงินใช้นะคะ ท่านก็ได้เงินใช้ได้บุญอีกด้วย เพราะว่าคนที่ซื้อไปใช้ เขาก็ได้ใส่ผ้าสวยๆนะคะ ดีกว่าเก็บเอาไว้ให้มันผุมันพังเนาะ นะคะ ที่สำคัญเลยมนบอกเลยว่ามนซื้อเนี่ยมนก็ให้ราคาดี ไหมสวยๆเนี่ยได้หลักพันแน่นอนนะคะ ไหมผืนดีๆงามๆเนี่ยยังไงก็ได้เป็นพัน นะคะ ส่วนพวกเสื้อพวกผ้าที่เป็นแบบนี้ค่ะ เราก็ตีกันแล้วแต่เลยค่ะ เราก็รับซื้อกันก็มีหลายราคาเนาะ ก็ต้องดูว่าเป็นเป็นไหมเป็นฝ้ายอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ให้ราคาดีแน่นอนนะคะ มนฝากเนาะที่เพจของเรานะคะ มนตรามหารานี รับซื้อผ้าไหมเก่านะคะ ผ้าไหมใหม่ ผ้าไหมเก่า เก่าใช้ เก่าเก็บ เราซื้อหมดเลยนะคะ เราซื้อหมดเลย ท่านก็ลองเช็คดูแล้วกันว่าที่บ้านมีผ้าไหมไหมนะคะ คุณยาย คุณแม่นะคะ มีผ้าไหมเก่าเก็บไหม คือถ้ามีเราไม่ได้ใช้ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ ถ้ามีเยอะเราไปซื้อถึงบ้าน มีน้อยท่านส่งมาขายให้เรานะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ